อะไร เรียกผู้ชายเข้าบ้านอยู่ได้ พี่เขาไม่เข้าหรอก พี่เกอร์เขาไม่เข้ามาหรอก เดี๋ยวเอาชามไปเชิญชวนอีก เอาชามไปเชิญชวนอีก ไม่ให้เข้าลูกก็โวยวายอีก เออ เนี่ยก็แค่เนี้ยเข้ามา เอาไปนอนเล่นผึ่งพัดลมไป ดู มานั่งหน้าพัดลมละ อยากกินหนม เหรอ ก็อยากกินหนมเหรอ วันนี้มันหล่อเว้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย อ่ะ มาพี่เกอร์มากินข้าว พี่เกอร์มากินข้าวตรงนี้ เออ อ่ะ ไปพี่เกอร์กินข้าวไปนะ มีทั้งแซลมอน มีทั้งไก่ เรื่องอาหาร อ่ะพาเพลินมาหาแม่ทางนี้ ให้พี่เกอร์กินข้าวก่อน มานี่ มาพาเพลินมานี่ เออ นั่งคอยตรงนี้ก่อนนะแม่ไปเอาหนังยางมัดถุงข้าวก่อน ว่าลำเอียงไม่ให้พาเพลินกิน อ่ะพาเพลินได้กินแซลมอนเหมือนกันค่ะ อ่ะ เห็นไหม เออ แป๊บเดียวเองสวบเข้าไปแล้วพี่เกอร์เขายังกินไม่หมดชามพาเพลินสับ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 เลย เออ เอาพอแล้วนี่ตบด้วยผลไม้ไป อืมอืม อืม อ่ะโอเค อันนี้เติมถ้วยสองแล้วนะคะ เติมถ้วยสองแล้ว ไทเกอร์อ่ะมันก็ได้กินอาหารของของพาเพลินนะตัวนี้นะ เน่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  dog เอนจอยตัวสุดทำหมันนี่นะคะ เราก็แบ่งกันกินเหมือนกันเนาะ ได้กินของดีเหมือนกันนะ ไม่ได้กินกากๆแบบถุยๆนะ อ่ะ มันถึงติดใจ <laughs> นี่ไง จะหมดอีกแล้วเนี่ย เออไว้อ่ะเดี๋ยวเติมให้หน่อยนึง <laughs> เติมที่สามแล้วนะ ไม่กล้าเทใส่ให้เต็มเต็มชาม เพราะว่ากลัวเหลือทิ้งแล้วก็เสียของเนาะ ไอ้พวกนี้มันละเลียดกินอ่ะ ค่อยๆกิน มันไม่ซวบซวบซวบเหมือนพาเพลิน เอออ่ะกินไปลูก เห็นไหมคะว่ามันกินไม่หมดเนี่ย อันที่สามมันไม่หมดเนี่ย แล้วมันก็เดินไปนู่นละ เลียปากแผลบๆตรงนู้นละ แม่โอเก็บชามก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพาเพลินไปกิน สบายท้องละ กลับบ้านเหรอหรือยังไง อ่ะเปิดประตูให้ อ่ะ ยังไง เดี๋ยวแม่เอาชามไปล้างก่อน เห็นไหมหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เห็นไหมออกไปละ กินข้าวเรียบร้อยไปละ ไปทำธุระ เยี่ยวใส่ล้อรถป้าด้วย แล้วเดี๋ยวก็กลับบ้าน